ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ vlog ของไมค์นะคะ เสียงก็จะก้องๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในห้องไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ขอรีบกินข้าวก่อน เมื่อกี้เดินไปซื้อซูชิตรงแถวแถวบ้านมานะคะ แล้วก็ซื้อกาแฟมา เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเรียนต่อก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรออีเกียมาส่งของ ซึ่งก็คือจะมีของชิ้นใหญ่หลายอย่างมาก ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ขอไปรีบกินก่อน ความอนาถตอนนี้ก็คือ ต้องนั่งกินที่พื้น แล้วเมื่อเช้าก็นั่งเรียนอย่างนี้จ้ะ เมื่อเช้านั่งเรียนตรงนี้ นั่งเรียนที่พื้น ชีวิต คือช่างมันหมด เอ้าแล้วกูก็ไม่อยากกูเปิดอย่างนี้ทำไมเนี่ย เออเยอะมากเลย จะเอาขึ้นไปยังไงดี เขากลัวเดี๋ยวมันกดแบบเงินอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวแม่งเรียกพนักงานขี้เกียจรอ ข้าวเที่ยงเป็นซูชิอีกแล้ว แต่ว่าหน้าตาดูน่ากินกว่าเมื่อเช้านิดนึงมั้ง
ล้างมือนะ ไม่เป็นล้างมือแล้วเลย
ทุกคนตอนนี้ก็คือน้องได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว เย้
ขึ้นชั้นสามไม่ได้ช่วยด้วยแบบแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆโซฟาคือหนักมากถามพนักงานแล้วว่าช่วยได้ไหมเขาก็ตอบหน้าตายว่าไม่ได้นี่ต้องไปส่งของต่อแล้วก็จะเสียเงินเพิ่มนะแน่
เมื่อกี้นะคะเราไปแยกชิ้นส่วนโซฟาขึ้นมาเพราะว่ามันหนักมากทุกคนมันเป็นโซฟาแบบยาวอ่ะมันหนักมากก็คือแยกชิ้นส่วนตอนแรกยกแค่สองก้อนอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็แบบค่อยๆเอาขึ้นมาทีละชิ้นนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ยกชิ้นใหญ่นี้ขึ้นมา <sighs> สุดยอดไปเลยแล้วก็ตอนนี้เรามีเตียงอยู่ในห้องนอนที่ยังไม่ได้แกะแล้วก็เดี๋ยวมีขยะอันนี้ที่เราต้องจัดการมันนะคะแล้วก็แบบพวกของยิบย่อยต่างๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาทยอยแกะทีละอย่างกัน กรรมกรชัดๆมีประแจน้อยมาให้ เอาด้านสั้นเข้าใช่ เหมือนแก้วน้ำปะ เมื่อกี้กล่องเน็ตมาส่ง หน้าตาดูดีใช้ได้ของ Vodafone นะคะทุกคนก็กำลัง setting อยู่รอมัน setting อยู่นะคะแต่จริงๆก็ไม่ได้เซตอะไรเลยเพราะว่ามันแค่ให้เสียบปลั๊กเฉยๆก็เดี๋ยวรอดูว่าใช้ได้หรือยังแต่คิดว่าน่าจะใช้ได้ปกติแหละ
ข้าวเช้าวันนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีช็อกโกแลตร้อนหนึ่งแก้วนะคะ เดินไปซื้อแถวบ้านตรงนี้มาฝนตกอีกแล้วอ่ะ ต้องเพิ่มพลังก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเรียนต่อแล้วก็จะได้มาทำห้องต่อ
It's been so long since I had time to think about.
กี้นะคะ อันนี้มาส่งก็คือที่ดูดฝุ่นของเรา เดี๋ยวเราจะมาแกะที่ดูดฝุ่นกัน เย้
Say it's wrong to spend all your time on one moment of joy.
หนักมาก
Cause when you're beside me, I know we make it past the storm. Storm. No reason to fight it. We just have to wait until it's gone.
นี่นะคะเป็นที่ดูดฝุ่นของเราหน้าตาเป็น หน้าตาเป็นแบบนี้นะในรูปอันนี้ซื้อมาจำราคาไม่ได้อะน่าจะประมาณสองร้อยร้อยกว่าสองร้อยยูโรนะคะเมื่อกี้ไปเก็บกล่องลังทั้งหมดนะคะแล้วก็พับให้มันเป็นอันเล็กๆแล้วก็รวมไว้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะแล้วก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราเหลือภารกิจทำความสะอาดต่างๆนะทุกคนสภาพวันนี้ก็คือเป็นกรรมกรอีกแล้วนะคะเมื่อเช้าเราเข้ามาแต่เช้าเลยก็คือรอพัสดุแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีอีเกียมาอีกเซตหนึ่งที่เมื่อวานสั่งเก้าอี้กินข้าวไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีโต๊ะกินข้าวด้วยนะคะ เนี่ยโอ้ my god มีของให้แกะเพิ่มอีกนะคะเมื่อกี้อีเกียอีกเซตหนึ่งมาส่งแล้ว เยอะอันนี้หนักมากเก้าอี้ทำงานแล้วก็มีเก้าอี้ต่างๆนี่อันนี้เป็นที่ดูดฝุ่นของเรานะคะเมื่อกี้ไปประกอบน้องมาน่ารักมากเลยอ่ะแบบสวยและคุ้มค่าราคามากนะคะมีให้หลายหัวมากเลยเดี๋ยวเราชาร์จแบตน้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดเลย <laughs> เมื่อน้ำของคุณไม่เย็น <laughs> เธอเอามาแช่ไว้ตรงนี้เหรอ
ตู้เย็นธรรมชาติ
<laughs> มันเอามาแช่ไว้ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวต้อง ไหนลองดูสิ ก็เย็นอยู่ดีกว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้ามันอุ่นไงอะ
ข้างนอกก็อากาศเท่าตู้เย็นอ่ะ
<laughs> ทดลองเอาลังไปทิ้งแถวบ้านนะคะมีมือแบกแค่นี้ก็แบกแค่นี้ไปก่อนเพราะว่าในห้องมีอีกเพียบเลย วันนี้ พักแค่นี้นะคะ ได้เก้าอี้มาสามตัวแล้วก็มีเก้าอี้ทำงานอีกตัวหนึ่งแต่ว่าโต๊ะกินข้าวเพิ่งมาส่งตอนเย็นก็เลยยังต่อไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่ไหวแล้วขอไปเพิ่มพลังด้วยไก่ทอดก่อนไปหาข้าวกินกันนะคะทุกคน บาย ตอนนี้อยู่ในร้านข้าวนะคะ มาแล้วอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะคะอันนี้เป็นข้าวผัด แล้วก็คือกล้องก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยชานมไข่มุกนะคะร้านนี้ร้านเดิมที่ชอบนะดูวันนี้สั่งเป็นชาเผือกแต่ว่าสั่งแก้วเล็กมาแบ่งกันเพราะว่าอิ่มมากไก่ก็คือกินไม่หมดแล้วก็เก็บกลับบ้านนะคะ ทั้งหมดนี้ต้องแบกเองกลับบ้าน <laughs> ตอนนี้ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะรอรับของเมื่อกี้ซื้อของที่แบบว่าหยิบเองไม่ได้นะคะแล้วต้องไปรอรับที่เคาน์เตอร์ ตอนแรกจะขึ้นบัสแต่ว่าดูทรงแล้วขึ้น Uber ดีกว่า เพราะว่าไอ้ถุงนั้นคือหนักมากประมาณแบบต้องมีจังหวะสิบโลอ่ะ <laughs> คือมันมีไม้อะทุกคนมันหนักมากเลยแล้วก็มีรางผ้าม่านอันนี้คือแบบนั่ง Uber ก็ได้
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어.
เย้ ในที่สุดโต๊ะเราก็เสร็จแล้วทุกคน ใช้เวลาทั้งหมดร่วม สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ในการต่อโต๊ะกินข้าวตัวนี้นะคะ <sighs> เหนื่อยสุดๆสุดๆไปเลย ทดลองเอาเก้าอี้มาวาง น่ารักไหม ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ต่อโต๊ะเรียบร้อย แล้วก็มีขาโต๊ะทำงานแต่ว่ายังต่อไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบทุ่มครึ่งแล้วฟ้ามืดอะคิดดูว่าต่อตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืด ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาขนของต่อ โอเคไปกินข้าวก่อนหิว ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านข้าวแล้วแต่ว่าก็คือมีคิวเยอะ นี่ขนาดตอนนี้แบบสองทุ่มแล้วปะตอนนี้สองทุ่มแล้วนะ แต่ว่ายังมีคิวอยู่เลยงงมากเลยอะต่อคิวรอ มีความดูคิวสิทุกคน ร้านอาหารที่เราจะกินอยู่นี่ มันจะผอมไหม ดูนี่คนรักสุขภาพเขากินแบบนี้ <laughs> น่ากินมากเลย แล้วก็มีอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ฮัลโหลทุกคนก็เราเพิ่งเรียนเสร็จนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเออเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วก็เมื่อเช้าตอนเราเรียนอยู่เนี่ยมีคนมาส่งของก็คือมีอีเกียมาส่งห้องครัวนะคะที่เราสั่งไป แล้วก็เมื่อกี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งมาส่งตู้เย็นกับเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้เนี่ยจะมีคนมาติดผ้าม่านนะคะ คือตอนเนี้ยห้องเราไม่มีผ้าม่านเลย แล้วก็มันไม่มีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมคือเราซื้อผ้าม่านมาจากอีเกียแต่ว่าเราจ้างช่างจากเว็บหนึ่งมาติดให้นะคะ ติดม่านห้องนั่งเล่นม่านห้องนอน แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่างมาติดไฟด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนดูไฟตอนนี้นะ มันไฟมันมีแค่นี้เลยก็คือเป็นแบบหนึ่งเส้นแล้วก็เป็นแบบหนึ่งดวงนะคะ ไฟเราก็ซื้อมาจากอีเกียแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาติดตู้ห้องน้ำด้วย ก็คือวันนี้จะแบบประกอบหลายๆอย่าง แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาประกอบครัวนะคะ ก็ใกล้แล้วทุกคนห้องเราใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยว รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แดด ออกแล้ว
Yeah, yeah.
ตอนนี้ห้องครัวเราเต็มไปด้วยกล่องนะคะทุกคน มี washer อยู่นี่ ตู้เย็นแล้วก็ต่างๆ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องรอเขามาประกอบพรุ่งนี้นะคะ โอ้ my god เยอะมากเลยอะวันนี้เริ่มขนของ กันแล้วจ้า
อันนี้เอามาทีละสองกระเป๋านะคะ แล้วก็ในบ้านยังมีอีกสองกระเป๋า น้องน่าสงสารมากเลยต้องแปะเทปเอาไว้ เพราะว่าน้องแตกตอนขามา คือเสียใจ ราวทูตอนนี้กำลังรอรถบัสอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบกน้องขึ้นรถเมล์ไปอีกรอบนึง รอบสุดท้ายละ เอ็นดูบ้านนี้มากเลยเขาปาร์ตี้กันอ่ะ น่ารัก เออหนัก <laughs> ระวังเหยียบ
ว่ามันให้หมุนออกเหรอ มันไม่ได้เป็นแบบดึงๆเหมือนที่เราเคย
เออ ไม่ได้จะถึงพอดี
ออกได้อยู่ มันแน่นไปแล้ว
แน่นไปแล้วอะ
เอามาเถอะ
โอเค เย่ตอนนี้มีม่านห้องน้ำแล้วนะคะ เย่ ตอนนี้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ เป็นห้องแรกที่เสร็จ แต่ว่าพอยคือไฮซุงพัง <laughs> เพราะว่ามันแบบไม่ติดแล้วเขากำลังจะมาซ่อมนะคะ อ๋อเมื่อวานลืมโชว์ให้ดู ก็คือเมื่อวานเขามาติดตู้อันนี้นะคะ ตู้เก็บของในห้องน้ำแล้วก็ติดไฟข้างบนด้วย นี่ข้างในตู้ก็จะเป็นแบบมีชั้นเก็บของแบบนี้ เพราะว่าห้องน้ำเราไม่มีที่เก็บของตรงไหนเลยทุกคน ก็เลยต้องติดตู้แบบนี้นะ แล้วก็มีกระจก เย้ ตอนนี้ห้องครัวกำลังต่ออยู่นะคะ แล้วก็ ผ้าม่านก็กำลังต่ออยู่เหมือนกัน
ไปดูห้องนอน
ช่างเต็มบ้านเลย <laughs> เสร็จแล้วเหรอในห้องนอน
ใช่
อ๋อ ในห้องนอนผ้าม่านเสร็จแล้ว เย้
<laughs>
แต่ว่า <laughs> ที่ดึงสูงเวอร์ อ่า โอเค
โอ้แต่มันทึบ
ก็จะเป็นส่วนตัวขึ้น แต่ว่าช่องตรงนี้นะคะ มันจริงๆมันเป็นประตูทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าติดม่านนะมันจะมีความยุ่งยากใช่ไหมในการเปิดประตู ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นแบบสติกเกอร์ที่มันเป็นขุ่นๆมาติด เพราะว่าเวลาถ้าเปิดประตูมันเปิดเข้าทางทางนี้ไง แล้วถ้าเราติดม่านปุ๊บอะมันก็จะมีความเปิดไม่ได้นึกออกปะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาสติกเกอร์มาติดตรงนี้ ข้าววันนี้นะคะ ราเมง <laughs> ก็คือกินยังไงดีจานไม่มี แล้วก็นี่ก็ราเมงเหมือนกันนะคะ ครัวเราใกล้แล้วทุกคน ใกล้ความจริงแล้ว Finally ครัวเรามาแล้วทุกคน นี่หลบไป หลบไป Finally อันนี้นะคะเป็นครัวแบบ finish เสร็จแล้ว อันนี้คือ built in เสร็จหมดแล้ว นี่มีเตา เตา แล้วก็มีซิงค์ แล้วก็อันนี้คือให้เขาติดเพิ่มให้นะคะ แล้วก็มี hood ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวต้องไปหาที่เก็บสายไฟก่อน แล้วก็มีตู้เย็นน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อย คือแบบทำตั้งแต่ฟ้าสว่างยันตอนนี้ฟ้ามืดก็เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูตอน finish look ของครัวอีกทีนึงทุกคน อันนี้ก็คือแบบช่างเพิ่งกลับไปหมาดๆเลย
ได้แก้วมาหนึ่งใบ ไฟดูด <laughs> ไฟดูด ตัวเราแห้งสินะเราแวะมาซื้อข้าวกินนะคะ เป็นร้านแบบโดเนอร์ ไม่รู้อร่อยเปล่าไม่เคยกินร้านเท่อะชอบการไขอะ เย่ได้ข้าวกลับบ้านแล้ว เฮ้ยกลับบ้านได้ โอ้โห หน้าตาดูน่ากินอยู่นะ อร่อยไหม
เฮ้ย
อันนี้คือเคบับของเรานะคะ ใหญ่มากทุกคน <laughs> ตกใจ เดี๋ยวจะลองชิมดู มานี่คือเพิ่งเคยกินเคบับอะ อืม ข้างในหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เหมือนแซนด์วิชยักษ์ อืม เมื่อกี้ Pull and Bear มาส่ง นี่วันนั้นกดสั่งของจาก Pull and Bear ไปนะคะ เพราะว่าเหมือนจะไม่มีช็อปที่เมืองนี้มั้ง นี่เราสั่งเสื้ออันนี้ไปนะคะ มีน้องกระเป๋าอันนี้ น่ารักไหม นี่ เมื่อกี้นะคะ มีโปสเตอร์มาส่ง แล้วก็มีไมโครเวฟมาส่ง มีความน่ารัก อันนี้คือไมโครเวฟที่เราสั่งไปจาก Amazon นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบตรงปกหรือเปล่า อันนี้นะคะเป็นโปสเตอร์เราได้มาจากร้าน Gogo Art Print นะทุกคน อันนี้คือซื้อใน Etsy นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ซื้อของจาก Etsy อันนี้เราสั่ง เอ่อ มาเป็นไซส์ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ นะคะ โอ้ห่อมาดูดีมากเลยอ่ะ นี่ นี่ โอ้ยสวย โอ้มันเป็นแบบ texture แบบกระดาษเลยอะเฮ้ยงานปริ้นดีมาก ทุกคนอันนี้สวยมากเลย อันนี้คือโปสเตอร์ที่เราจะเอาไปติดตรงกำแพงตรงบนโซฟานะคะ สวยงาม